สวัสดีครับอ่ะ
ชอบทำหน้าไม่สวยเลยอ่ะเพราะมันเนี่ย
อันนี้ก็เป็นสวน ไม่งามนะครับเป็นที่สวนตุงนะครับสวนตุง กล้วยไม้นะครับตัวนี้ ก็ มีตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดธันวานะครับแล้วก็ถึงวันที่สิบห้ามกรานะครับ อันนี้ก็เป็นปีอ่าสองห้าหกเจ็ดนะครับ อันนี้ก็เป็นตังเข้านะครับอ่า อันนี้ก็เป็นโซนตังเข้านะครับ ก็อันนี้ก็มาเมื่อคืนเนาะ ดอกไม้ก็จะบ่ค่อยทายก็บ่ค่อยหันต่อใด แต่ก็ยังมาได้เรื่อยๆนะครับเนาะ ก็ จัดเต็มเลยนะครับปีนี้ก็ค่อนข้างจะงามมาละนะครับเนาะ อันนี้วันนี้ผมมาเป็นวันเสาร์ตัวเองก็จะมีถนนคนเดินนะครับ ก็มี ชาวต่างชาตินะครับก็มาหลายครับอาละเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นโซนเวทีนะครับ
อยู่ไปไหนแล้ว
นี่ก็จะเป็นถนนคนเดินนะครับวันวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับเนาะ ก็จะมีถนนคนเดิน นี่ก็จะเป็นโซนน้ำตกมีน้ำตกตัวเองนะครับ ก็นี่ก็เป็นต้นไม้นะครับดอกไม้ ก็งามอยู่นะครับงามอยู่ คนก็มาหลายนะครับ มาหลาย มันมีงาน อยู่ อ่ามีตึงถนนคนเดินแล้วก็มีตึง อ่างาน ดอกไม้นะครับเนาะคนมันก็จะหลายประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวอ่าอันนั้นเป็นซุ้ม เป็นซุ้มกล้วยไม้นะครับก็งามมาล่าอยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะไปพอ ไปพอใกล้ๆนะครับเนาะ นี่ก็อยู่เจียงไฮ้นะครับอยู่อ่า ถ้ามาถ้ามาตังสายลักก็จะ มาตังห้าแยกปอขุนเนาะถ้าผ่านอ่าปอขุนเมงรายนะครับก็เลี้ยวเข้าแถวแถวหันก็ได้นะครับ ก็เซิร์ชเข้าไปก็ได้นะครับ อ่าซุ้มกล้วยไม้นะครับ นี่ก็อยู่ข้างๆเวทีนะครับ ข้างๆเวที ก็ดอกไม้ก็งามมาละเลยนะครับ ไป ไปที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ก็ยังมาได้นะครับ ถึงวันที่สิบห้านะครับเนาะ หลังวันที่สิบห้าก็อาจจะมาได้อยู่นะครับ บางเทื่อเพิ่นก็ขยายนะครับ หรือบ้านเพิ่นก็ ดอกไม้ก็ยังงามอยู่นะครับ ก็ ก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ ประมาณนี้ ก็มีตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดนะครับธันวานะครับ ถึงวันที่สิบห้ามกราปีหกสองห้าหกเจ็ดนะครับเนาะ มิด ก็ ใครอยู่ใกล้ๆก็มาแอวได้นะครับเนาะมาแอวได้คนก็จะนักอยู่จะหลายอยู่นะครับ
เอองามมันดอกงาม คนก็สวยอ่ะ เอาเลยได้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  ได้แล้ว โอเค วิดีโอ ที่ต้องการตาย